ราชธานีอโศก มีเด็กๆมาเล่นน้ำกันครับ น้ำใสสะอาด น้ำใสมากครับ ที่ราชธานีอโศกอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีครับ วันหยุดพักผ่อนไม่ไปไหนครับเสาร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์อังคารถึงวันอาทิตย์นะครับก็มาเล่นน้ำกันครับ เด็กๆพาเด็กๆมาเล่นน้ำครับ สวยงามครับ ผาแหงนครับ ประติมากรรมที่สวยงาม ที่ราชธานีอโศกครับ น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลา แต่ไม่มีปลานะครับ น้ำใสมากครับ ที่ ราชธานีอโศกครับ มีเด็กๆมาเล่น สวยงามสวยงาม นี่ครับ เปิดตั้งแต่วันอังคารถึงวันอาทิตย์นะครับ ผาแหงน ราชธานีอโศกครับ น้ำใสมาก มีสไลเดอร์แล้วนะครับ มีสไลเดอร์ มีสไลเดอร์นะครับ มีสไลเดอร์ด้วยนะครับ ราชธานีอโศกอำเภอวารินชำราบอุบลราชธานีครับ สวยงาม มาเล่นครับน้ำใส น้ำสะอาดมากครับ น้ำใสสะอาดครับ มาเที่ยวกันครับใครอยู่ที่อำเภอวารินชำราบหรือใกล้เคียงนะครับ อังคารถึงวันอาทิตย์เปิดน้ำตกนะมีเด็กๆมาเล่นกันมีสไลเดอร์ตรงนี้นะครับ มีสไลเดอร์ด้วยนะครับ มีสไลเดอร์ มีน้ำตกผาแหงน นี่ครับ ปฏิมากรรมน้ำตกในราชธานีอโศกอำเภอวารินชำราบอุบลราชธานีครับ สวยงาม ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์เด็กจะเยอะนะครับเพราะมาเล่นน้ำกัน สวยงามครับ กลับมาอีกครั้งวันนี้ที่ราชธานีอโศกครับ ร้านอาหารก็มีครับราคาไม่แพงครับ มังสวิรัติ น้ำตก ประติมากรรมน้ำตกที่สวยงามครับในราชธานีอโศกอำเภอวารินชำราบอุบลราชธานี เสาร์อาทิตย์เด็กๆมาเล่นกันเยอะแยะครับ วันนี้วัน พฤหัสบดี ก็ยังมีมาเล่นกันอยู่นะครับ ใครที่อยู่บ้านใกล้ๆนี้เขาก็มากัน ผาแหงนตรงนู้นก็มีน้ำตกนะครับมีสไลเดอร์ลงมาแล้วครับ นี่ครับ ข้างบนก็ปั๊มน้ำครับ เปิดน้ำไหลลงมา จากด้านบนนะครับ ที่ราชธานีอโศกอำเภอวารินชำราบอุบลราชธานีครับ ใครอยู่ใกล้ที่ราชธานีอโศกก็มาเล่นครับเสาร์อาทิตย์ศุกร์เสาร์อาทิตย์ ตั้งแต่วันอังคารถึงวันอาทิตย์นะครับน้ำตกเปิด จนถึงเวลา 17-16 นาฬิกานะครับ สามารถเล่นได้น้ำใสสะอาดครับ ที่ราชธานีอโศก มีสไลเดอร์ให้เด็กๆเล่น พิสูจน์จิตอาสาโดนใจนะครับมีสิ่งของเครื่องใช้ในครัวเรือนมากมายครับ ทั้งเตาถ่านเตา หลายแบบครับราคาก็ ไม่แพงนะครับ มีมีดมีจอบมีเสียมของใช้ มากมายครับที่พิสูจน์จิตอาสาราชธานีอโศก นี่ครับ มาประจำครับ มีร้านยาด้วยนะครับห้านยาปัวครับ ฝั่งถนนก็เป็นร้านอาหารครับราคาไม่แพง ที่ราชธานีอโศกครับ นี่ครับมีร้านอาหารด้วยนะครับราคาไม่แพง ภายในก็มี เรือ ท้ายเรือก็เป็นร้านขายยานะครับ มีสินค้า มือหนึ่งมือสองครับ ราคาไม่แพงครับ ที่ราชธานีอโศก ร้านอาหารก็มีนะครับ เหนื่อยก็ ไปเล่นน้ำตกเล่นน้ำตกเสร็จแล้วก็มา ทานอาหารกันครับ เหือ จื้นทื่น เหือจื้นทื่น เรือนะครับ สมัยก่อนเรือโบราณก็ ล่องแม่น้ำเจ้าพระยาก็แบบนี้นะครับ เข้าไปข้างในเรือมี ภาพวาด นี่ครับ เรือสำเภา โบราณ จะเป็นแบบนี้ครับสมัยก่อน